杨凯哥哥，一直谈恋爱是因为早上瘾吗？要注意身体哦。
อ่าชัยนาท
อยู่ไหนวะ
อ้า
有人开车来了，我操！咦，是你妈！两个。
ว อัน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  support support
โอ้โหเฮีย
เอาไอ้เหี้ยกูโอ้กูไปเอาปืนยิงสัตว์ปึงบ้าเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่เปลี่ยนเป็นปืนเบอร์หนึ่งไว้ไอ้วิโว้ยเอ้ย
啥破？开玩笑啊？
อ่าเหี้ยหมดตี้ปะเนี่ย
啊？不是三连康吗？
ตายเข้า
มันอยู่ตรงกูเลยเพื่อนมันอยู่ตรงกูเลยเอือควยทอก
คนเยอะ
เฮ้ย ความแม่งหายนะ
เพื่อนแม่งแบกไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 โอ้
อะไร
ดีดีเพื่อนดีดีเออ
ลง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 
โดดลงมาแล้ว โอ้ในบ้านในบ้านสองตัวสองตัวในบ้านในบ้านที่มึง mark เลยอัน
สวย
จาก
อ๋อตาย
โอเคมันโดนวงตาย วงในบ้าน เออ แม่งเพื่อนก็โดน
ก็บอกแล้ว
ไอ้ข้างนอกเพื่อนแม่งก็เดินซ้อนกับมันไอ้ห่าเอ้ยเฮียผมว่าจะไม่รอดแล้ว
กด F กด F
อ้าวเฮ้ยได้ด้วยว่ะเออไอ้ถือว่าที่หนึ่งยังรอด ไอ้เฮียนี่ว่าอะไรเนี่ย
อ่าหนาว ใครจะลงเพกาโดก็ลงเถอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เพกาโดไอ้เหี้ยมันติด ติดมาจากทะเลทรายไอ้เหี้ย
จุเลชิบหาย
วัดสองโดดไปแล้ว เบอร์สองลงไปแล้วอืม เขาบินเหลือสิบแปดคน
เอาเว้ย
ขอวงมาทองเราก็พอแล้ว ถือว่าคลุม เหลือสิบหกคนนะโดดแม่ง เบอร์สองลงอันนี้ปะ
เบอร์สองแม่งโคตรดีอ่ะแม่ง
อะไรวะ
แยกตัวหาเพื่อนอ่าเรียบร้อยเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวยังไม่ลงถึงพื้น
ถ้าตัวละครกูทำท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืมเดาออก
เอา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  วัด โอเค
แต่ก็เฮ้ย
คุณสามไม่ได้ปะ
ใครยิง ไอ้ยิงอะไรวะ
เดี๋ยวดู
เอาเบอร์หนึ่งยิงไอ้เหี้ย
โอ้
ตกใจ
ไอเหี้ยยิงโดนตูดกูอันนั้นอัน
ใครวะ
ทิศร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเอามาให้แล้ว
ไหนไหนวะ เอากูเห็นละกูเห็นละ โอ้มันมีคูณ
เห็นละ
มันมีคูณ มายังไงไอ้พวกเนี้ยกูเห็นละ
อ๋อไอ้เหี้ย เว้ยกูไม่มีคูณสี่เฉยหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งโดนหัวกูเป๊ะเลยเหี้ย
มันมีคูณไง หลบซิกแซกซิก
มีควันปลาควัน
ไม่มีไม่มี มาชุบ
เฮียมันวิ่งลงเขามาเปล่าวะ
ชุบเสร็จ
แม่งทุเรศมากเลยกูเหี้ย มันยิงหมวกกูแตกด้วยนะ
เออไป เติมเลือดก่อนเฮีย นี่ไงเนี่ยกูเห็นแล้วน่ะขึ้นหลังคาด้วย
ฮะ
มันอยู่บนหลังคาเนี่ยเนี่ยบนหลังคากูมาร์กเลยเนี่ย
ไหนไหนไหน อ๋อ มึงมึง
มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันลงละ เก็บเสียงสวย
มึงหย่อนให้กูหน่อยดิ มึงหย่อนให้กูหน่อยกระสุนเหมือน วี วี เอส อ่ะ ยิงโดนไหมวะเนี่ยแม่งไม่โดน
สวย
โดน
มันลงแล้วมันลงแล้ว
มันนิ่งแล้ว
กูเห็นละ อีกตัวอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ย
คือมันไม่เห็นเราจริงหรอวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราเก็บเสียงไง มันอยู่ในบ้านเนี่ยกระต๊อบเนี่ย มันวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งออกมาหากู ขี่ปักกี้เลย มันอยู่บนเขาเบอร์หนึ่งไม่มาช่วยยิงเลย
อีกตัวตายแล้วเหรอ
ไม่ตายมันวิ่งออกมาตรงเขาเนี่ย
ฝั่งขวามือเหรอ
เออมันวิ่งขึ้นเขาเนี่ยมาเนี่ยเขาตรงเนี้ย เห็นไหม แสงมันใช่ไหม
น่าใช่น่าใช่
กูเห็นละ
ไหนมาร์กหน่อย
เนี่ย
ไหนวะ อ๋อนั่นใช่ไหมโอ้โอ้โอ้
ทำไมไม่โดนวะ มันวิ่งละ
วิ่งไปหามึงดีกว่าเฮีย
ปืนกูติดบั๊กเลยเนี่ย
เฮ้ย กระสุนคนละที่ป่ะเนี่ย
รอให้เข้าวงมาดีกว่า
ตรงก้อนหินเหรอ
เออ ตรงบ้านเนี่ย
อ๋อ
เห็นยัง
โอเคโอเคเห็นไรละ
ยิงเลย
มุมไม่ได้วะ
เก็บเสียงอยู่ไหม ก็ให้วงมันบีมันมา เรามีรถนะมึงอย่าลืม มันวิ่งไหม เห็นไหมเนี่ย อยู่ไหนวะกูไม่เห็น
หลังหินนะ
ว่า มันทำอะไรวะ
ถอยอันถอยเลย เข้าวง
มาขี่รถ มา ขี่รถ
ถ้ามันยิงกูตอนนี้โคตรคุ้มไอ้เหี้ย
ไป
เพราะหมวกกูจะแตกแล้ว
ก็ไปหาเอาบ้านหน้า
เบอร์สองอยู่ตรงวงเลยเว้ยจะบีบแต่ทำควยเลยแม่งไม่ช่วยยิง เฮ้ยเอาเรื่อง
กลัวได้ทุบมันนี่แหละ ไปรถ จอดรถนี่นะ
กูลังบอกเอาเรื่องเงี้ย โอ้ เม็ดคิดกูอยู่ไหนเม็ดคิด เอ้า โอเคกระสุนพออยู่ เอาไงวะ
มันน่าจะได้วิ่งไอ้ตีหลังอะ
แต่มันเสียเลือดเยอะมากเลยไหมมึงว่ามันจะกล้าเล่นกับเราเหรอ กูว่าไอ้เหี้ยเบนเนตมันก็ไม่ต่างจากกูตอนนี้
รอดูอะ
มึงได้เปิดประตูทิ้งไว้ไหม
กูก็เปิดทิ้งไว้อยู่
สัตว์มันจะรู้ดี ไม่ไม่มึงไม่ได้เปิด
เหลือสิบคนอะ และและอีกหกคน สองตี้ บ้านหลังไหนหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นไอ้เฮี้ยนี่ก็ได้
หืม
ยิงละยิงละ ตามกระสุน
ไป เอารถไปหาคนหนึ่งเลย
เฮ้ย
อะไร
แป๊บนึง
มามามา
โอเคไม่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 ใช่ไม่ใช่ ไป
แม่งเล่นกันบนเขาแล้ว
วงบีบแล้ว
รถมันจอดแปลกไหม
ไม่รู้
โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ไอ้สัตว์แม่งยิงแม่งมีไอหลีกับต้นไม้อยู่
ไปอยู่ใกล้เพื่อนหน่อยก็ดีนะ
เพื่อน
เผื่อเพื่อนล้มจะได้ชุบได้
ก็เล่นอยู่ เอ๊ะเพื่อนปะเพื่อนมันหนีมาละ
เอาปะรุดหารุดไอ้ตรงนี้กูขาด
อย่าที่เดียวมั้ย
ขาดเบ็ดคิด มีไหมวะ ยาน้ำก็ไม่มีด้วยกู
นี่ปะ ไปเพื่อนแดกกว่ากันนี่
เออ
เนี่ยยาน้ำข้างบนเนี่ย เนี่ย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 ยาหกอันเนี่ย คูณหกด้วย
โอเคแล้วก็ ยาน้ำเอามา
เสียงใครว่าต้มต้มต้มอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
ตรงนี้ไม่น่ามีมั้งใช่ไหม
มีมี แถวเนี้ย แถวตรงมาร์กเลย โอ้ยแม่งเหี้ยวันนี้หนาวจังวะ
ไม่รู้
มันอยู่นอกวงอ่ะ ขึ้นเขาไหม ไอ้นี่เพื่อนมันขี่ล้อให้ดู
ใช่ เฮ้ย
เห็นไหม
อันนั้นเสียงกระสุนเสียงกระสุน
อยู่ไหนวะ
มันยิงเพื่อนเมื่อกี้ เสียงเหมือนเก็บเสียงเลยอะตุกตุกตุกเออ นะนะนะ เฮ้ยอันนี้อันนี้กูไม่กู mark ผิดนะ น่ะนะอยู่แถวอยู่แถวเพื่อน
หลังหินปะวะ เออหลังหินหลังหินตรงเนี้ย
มากหน่อย ตรงเพื่อนอยู่เลยเหรอ
เออ อ๋อชนะ
เอา ฮะ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
What โอ้สงสัยเพื่อนเรามัน
ไอ้ห่า
pro player
กูว่าเพื่อนปูหรือเปล่า
อ่าที่หนึ่งโอเคตายตาหลับคุย
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยฆ่าไปสองไอ้เหี้ย
ฮ่า
ไอ้เหี้ย ฆ่าไปสองตัว